อ่ะโอเค สวัสดีครับร้าน Ladda Sewingmachine นะครับผมมาวันนี้ผมมาโม้เรื่องหลังการขายบ้างนะครับ จากรุ่นนี้นะลูกค้าซื้อไปเป็น 10 ปีแล้วนะครับสำหรับตัวแจ็ค 9200 ECQ นะครับ นะ ตัวนี้เป็นคอมยุคแรก ๆ เลยของแจ็คนะครับ ก็ นะ ลูกค้าก็แจ้งนะครับพอดีมันมีเกี่ยวกับตัวพวก แผงควบคุมนะครับแผงควบคุมตัวจักรนะมันเสียนะครับ เสียก็ลูกค้าก็เลยส่งมาให้ที่ร้านดูแลนะครับ ส่งกลับมาที่ร้านดูแลนะ10 ปีแล้วเราก็ยังดูแลกันอยู่นะครับนี่ไง นะถ่ายให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็แจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ว่าตัวอะไรที่มันเป็นแผงใหม่เนี่ย รุ่นนี้มันไม่มีแล้วเพราะจักรมันนานแล้วนะครับ ลูกค้าต้องการเปลี่ยน ทั้งชุดเลยไหมนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้าบอกโอเคตกลงนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะตกลงลูกค้าก็สั่งจักรไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ระหว่างรอนะ <laughs> นะครับตัวนี้ก็เสร็จแล้วเตรียมจัดส่งนะนี่ได้กล่องรุ่นใหม่ไปด้วยนะครับ โอเค อันนี้ผมถ่ายดูเฉยนะครับนะอยากให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับว่า ซื้อกับเรานะครับ เรา ดูแลท่านเสมอนะครับ ไม่ว่าจะ อยู่ในระยะรับประกันหรือหมดประกันไปแล้วนะลูกค้าเราดูแลกันเสมอขอบคุณครับ